เอ้าว้ายผู้ใดมาห้องทั้งเวทีเดี๋ยวนี้เขาสิเล่นแล้วเนี่ยนี่
เอาแต่สีเลนสีหยังนั่นเถอะ
เป็นจังไหนเอาไปยังที่หอบทอกใจเย็นใจเย็นมาจ้ะ
บ่หอบจังไหนเขาแย่เขาใจปุ่มดอกพูดมั่งหันนี่
มาไปเฮ็ดจังไหนเดี๋ยวนี้มันคือใครไว้เถอะ อีหยังนี่
ท้อง
ท้อง ไปเฮ็ดจังไหนมันคือใครคือจังดอกโป่งเถอะอีหล่ะ
จักเขากระแดกกระทั่งคอยกระไข่เลนไปสั่นแหละ
อันแม่นแม่นนมหรือแม่นสายยางละคุณ
แยกสามาบ่ายเห็นแม่งามไม่ยิ่งระบายไปทั่วไปที่
บ่ไอ้ตัวอันขึ้นมาอย่างนี่เขากำลังสิแสดงให้พ่อแม่เบิ่งขึ้นมาอย่างไหน
มานั่งหาผัวผัวไปมีเมียน้อย
ผัวสิมานำหาอย่างอยู่นี่ คือบ่ไปนำหาทางลาคุณ
เห็นบ่พอยีตินน่ะ
ไม่คือมานำหาทางนี้ตะนะ
คอยมาหาแล้วเจ้าหนึ่ง
เป็นยังไงผัว
เตือจะเศร้าเป้าหนีขันบ่ไปจูดบังไฟกันแจ้งว่าไปหยัง
จังสั่นล่ะอยู่น้ำผัวมีแต่ก่อยแต่ดาบอกมวนๆได้ไหม
กะมวนอยู่ได้ล่ะ
เงินสามน้ำซี่เนี่ยหูจักเอาได้ไหมเป็นแม่ยาแม่ยิ่งเนี่ย
ยะสบายเงี้ยสามน้ำสี่ตั้งแต่หลังเดียวกับบ่อยู่น้ำข่อยจักเกีย
โอ้ยมันบอกกันใจความหมาย
สีมาน้ำสี่หยัง ข่อยหายไปมือรถเตรียมตู้เย็นบ่ที่แตกบ่ขวด
มันบ่แม่นจักสันให้หูจักขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยไหม
สุกลุกซ้อนรถไปทางไหนกูเบาหวานขืนใกล้สีตายเหรอตัว
โอ้ย นั่นสั่นละบอกว่ามวนน้ำเขา
มวนประเภทเบ้ามวนนี่
มันฮอดวันนั้นติจังได้กังห่มน่ะมันจะเลี้ยงหนากัน
ฮ้อนนะตัว ถ้าเบรกสักบาทก่อน
เอาฝ่าท่าฝ่าแต่ง มันเป็นบ่แต่งบ่เนาะผัวจังหนีจากตัวนี้
เป็นอย่างเดียวนี่
บ่หูจักแต่งตัวหูจักท่าแป้งเขียนไว้
เตี้ยโคตร เอาเป็นอย่าง
สิไปท่ายังว่าหันพี่น้อง
เอาควายอย่างงามใส่ก่อนกระท่าหันแล้ว
โอ้ยกะงามเหมือนงามถึงมองได้ไหมเนาะ
ใครก็ขอว่าอาบห้อนหน้ามาผุด
มันเหม็นอันนี้แต่เนาะแป้งนี่เนาะ
เอาแม่ผู้ใดปล่อยง่วนมออกมานี่บัดนี้
จังไดอีกตานี่
โทษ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 ปากที่โทษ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 
มันหยัง
อีเอ็น อีหาจ่อใส่ทั้งปอดย้อนตับหน่อยอ่อนมึง เห็นแต่เอี้ยเห็นมึงแต่มึงหน่อยๆเขาโรงเรียนอีโมกเรียบเลยห้างว่าสันเตกี้
เดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ห้างก็เก้าอีปอบ
เอาตัวจีบตัวแดนเนาะเป็นจังไดค่ะ
เป็นอย่าง
หนาคือจะเป็นบ่ซื่นบ่ปานคือผัวทิมจังค่ะ
แต่ยินเราจมอยู่ว่าหัน
มึงอย่ามาแกล้งใจดำกูหลายมึงคือหุ่นจักอีหลา ผัวใหญ่มีเมียน้อย
ผัวมีเมียน้อย
โอ้มาจากแต่เดียดตนเอาเว้าสู้กันฟังเบิ่งกันนะ
อุ้ย ผัวไปมีเมียน้อยมันคือแม่เงี้ยตุ๋มแท้
ชนิดเดียวกัน
ที่
คือกูไปน้ำเล่าไหลผัวกูก็มีเมียน้อยก็ผัวแล้ว
ผัวข่อยแห้งค่ะ
ผัวมึงก็มีเมียน้อยอีกแล้วเป็นบ่
บ่ผัวข่อยบ่ได้มีเมียน้อย
เป็นหยังสั่น
มันไปมีเมียหลวง
โอ้ยอีปอบ ไปลอยที่แตกของเขาก็ยังไปว่าเขาไม่มีมาอยู่
จักแล้ว
สัวซ้ำหาย
ตะกี้ว่าฉัน
โอ้เดี๋ยวกูถอดเกือบสูงก่อนกูย่านความสูงกูวิ่น
ตะกี้ก่อยขี่รถน้ำกันเม
เป็นอย่าง
มันเป็นตะเหลือใจ
ขี่รถอ้อมบ้านนั่นตี
ขี่รถอ้อมบ้านจังสี่หมาเห่าข่อยมันลงไปเตะหมาขาดเกินผุนตัว
มันสู้มือนี่เอง
สู้มือนี่ว่าฉันมันตีนต่ำคนลงน้ำหมาผุน หมากัดข่อยว่าตายจัง
หัวใหญ่แห้งคักทั้งหอดมาที่14นี่บอกดอกกุหลาบนี่บ้านเล่นไทยนี่มาแล้ว
ตี
สู้มือนี่หยังมีแตะดอกไม่จัน จ๋าเผากูสู้มือ
หัวข่อยแห้งคัก
ไม่หยังอีก
เสียงเพลงรอดสายย่ำโทไปนั่น
ตะกี้ติ
มวนจังหยังนี่
มันเพลงหยังเดี๋ยวนี้
รับสายอายแน่ซอยเทคแคอายแน่น้องลาคุณ
กูมาเพลงนี่
เดี๋ยวนี้โทรไปว่าจัน
เป็นยังไง
กุศลธรรมากุศลธรรม
จังสี่ล่ะผู้ชายมันเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไปได้เนาะใหญ่
ไม่เป็นตาตั้งคือสีตายนี่ตัว
ไปที่เบ้าเรียงอีเมียใหญ่บ้างนี่จะเป็นข่อยศูนย์
ไม่หยังอีก
ทายโทรศัพท์จังไรจังกล้าทายเฮ็ดพึ่งบึ้งอยู่ ใส่ชุดสีม่วง เนี่ย
เอามาคือกูแท้
คนคือกันบ่อื่นบ่อยากได้ใหญ่
เนาะกูก็มาแต่ได้เอง เอากูกับมีรูปเมียน้อยเห็นมึงเมืองมันเป็นตาสั้นคือสีตายใส่ชุดสีชมพูเฮ็ดผมที่ปีกอยู่
ตีใส่เบิ่งกันนะ
นี่ ห่วย
น่ารักอ่ะ
มาน่ารักอ่ะ มันคือมึงแต่พวกกูอ่ะ
บักเอ็มนั่นนี่
เอาผัวกูก็ซื้อว่าเอ็ม
อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหน
บ้านกูดลิง กันเอง คุ้มไร คุ้มเมียวะ คนละคนเด้อเนาะเอ็ม
ไปเหนียเสียงโต๊ะผุน
กูเหนียเสียงไต
คนละเหนียใหญ่คนคือกันบ่
ผัวกูมันขี่รถปิกอัพดอก
ผัวข่อยกะขี่ปิกอัพ
ผัว
ยี่ห้อโตโยต้า
บ่แม่นผัวกูขี่อันรถวีโก้ยี่ห้อดีแหม ผัวกูขี่รถหยัง
ขี่รถโตโยต้าไปออกอยู่คู่บต้าผุน
โอ้ย เดี๋ยวกูกินน้ำก่อนแต่เราเลี้ยงเมียหน่อยกูศูนย์ค่อยเนี่ย
โทรมาด่ากันทุกมือได้ใหญ่มันเป็นธรรมดา
มึงโทรไปด่าเขาติ
ข่อยนี่นะโทรไปด่า
มันกระโทรมาด่ากูตัวมือเนี่ยมาเศร้านั่น
เจ้าอย่าไปไหนเจ้าทำไหน
เศร้าประมาณตี 4 ตี 5นี่ มึงโทษช่วงไหน
2 โมงเช้า
กูล่วงอก
เนี่ยข่อยสีเจ้าอย่าไปใส่กับเจ้าเก่งเจ้าด่ามันซอยข่อยเนี่ย
ประเภทด่าคนที่กูได้ฮอดถวยพระเทพ
ข่อยเกิดไม่ไงรุ่นข่อยด่าคนมาเปลี่ยนเดี๋ยวข่อยโกรธ
โทษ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  เอามึงคือโกดหลายเทียแต่อีนี่
เอามันหลายซิม
หลายที่มึงก็สิโทษพร้อมกันนั่นติ
หานังเทียโทษบ่ติด
โทษโทษโทษกูสิด่ามันให้ภาษาเมียหลวงซื่อ
โทษบ่ติดก็โทษใส่แบดมันผุ่น ติดละแย่ติดแล้ว
ๆโทรศัพท์กูมาเอง เดี๋ยวอีเมียน้อยมันโทรมาตัวไผตัวมันซะก่อน
ที่ไปใส่หัน
กูสิไปด่ามันมันโทรมาหากูนี่
แยกกันซะก่อนแยก จังวางกันเนาะ
สวัสดีอีเมียน้อยที่เคารพรักอย่างสูง
เป็นเงากุดยอดนั่น แม่นอย่างอีก เมียไง
มึงโทรมาหากูในธุระอีหยัง
ปันไหนติดตายยะหรอ
จะใส่ก็ตายไงนะเจ๊
ก็ได้ยินข่าวว่าเป็นเบาหวานกินยาเมื่อกรรมพุทธ
เสียใจเด้อเสียใจเด้อหมอให้กูเศร้ากินแล้วหมอให้กูฉีดเอา ไปโรงพยาบาลกูกับบ่ได้ย่างทุกมือนี่กูบ่มีตายหมอให้กูขี่แต่รถเข็น แล้วมึงเนี่ยมึงมีเบียกอีหยังมึงเห็นอีหยังมึงปล่อยผัวกูมาเดี๋ยวนี้มึงอย่าพูดมาก
อีเต่าเฮงช่วยอีคุ้ยบ่แอบคาด
อีเมียน้อยอีเมียเจ็บเมียปวด อีเสียนตำไตเมื่อ
ใหญ่มันดาข่อย
ด่ามันโลดมึงสิพยานมันเห็นหยังเดี๋ยวนี้
ด่าคนบ่เป็น
มันกระด่ากูคือกันเดี๋ยวนี้อยู่แบกแบกอยู่ มึงเด้อ
กันกูบ่เก่งกูบ่กล้าเอาผัวคนดอก
มึงก็สิมาเก่งแต่กูเท บอกมาหรอกกูศูนย์
ใหญ่มันสิคนพี่น้องมาขาข่อย
มันบอกขนมาดอกเดี๋ยว กูพาไปตบมัน ผุ่นมันบอกครับไอ้เอี้ยมันพร้อมเด้
จำนี่ละจำอีเมียไง
เบื่อ ตัดสายที่กูย่างดี มันตัดสายกูถิ่มไม่เอง
จังแต่เร็วมันก็ว่างไปบางหันคือบ่มาด่าคอยข่อย
โอ้ยกูจะได้เลยเนาะ เตะมือเขาไปตบในโทรศัพท์อะไรภาษา
ที่ แยกกันเราเลี้ยงผัว ข่อยบ่เป็นตะยู
กูกับว่าเป็นตายูกันกีดหอดหัวตีนจีดเพิ่งเบิบเพิ่งเบิบอยู่
ข่อยแห้งดูดดิ่มอยู่คือหมูแม่เทิง
ตี ผัวกูมาพอดีเทาเทาเทามานี่มาทำความรู้จักกับน้องฮักได้นี่นี่ผัวใหญ่
เอา
เอาหยัง
เอ็มได้นี่
ก็เอ็มเอ็มผัวใหญ่แหมผัวใหญ่ซื้อเอ็มเข้าใจถูกแล้วคุณน้องคะ
เอาผัวข่อยดิ
อุ้ย มึงสิมาตูเอาผัวใหญ่จังไหนลามันมาเป็นแนววอลินได้คำ
เอาเบาอีหลีได้นี่แม่
ฮะ
เบาอีหลี
เอามึงคือว่ากูหนาลาที่บัน
แม่ข่อยเฮ็ดจังไหนเอาปาดแป้งกันติ
บัดที่ไหนแท้อีน้องสาวทรยศกบฏราชคู่มึงนี่ตีญาติผัวกู
เอา
กูกับมึงเอากูบอกท่านได้เห็นหยังอยู่
ข่อยก็เป็นคือจังข่อยที่เจอตีนี่ละ
กูกับมึงขาดกัน อย่าเฝ้านั่งบอกเกี่ยวไปนั่งเต็งก้อยตาอยู่ปุ่น กูกับมึงขาดกันตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปมึงบ่ต้องมาเอิ้นกูว่าใหญ่กูกับสิบ่เอิ้นมึงว่าใหญ่คือกัน มึงบ่ต้องก็มาเอิ้นกูว่าน้องกูกับสิบ่เอิ้นมึงว่าใหญ่คือกัน
เอา คือเบาจับสน
แต่กูนาลาล่ะกูบอกว่าถือรถ คันกูตายกูกับสิบ่ไปเผามึงคันมึงตายมึงจะมาเผา ผู้ใด
ไอ้ตู้กู ตู้ลำโพงตี ข่อยเตือนหมด
ซ้ำผัวซ้ำนี่ กูเอาครูเอาไปแลกกูใส่กะไร กูกินโลดโอ้ยมึงกินโลด ไอ้มึงกินโลด
ว่าแล้วยายไปฝึกงานทุกคนหลายบัดนี้
มีแต่หามเป่าๆหรอกกูดูดกินน้ำมันเบิดล่ะ กูเซ็ง
ไอ้ เข้าไปแล้วนี่ ฮะไปตี เอา เอาก็เล่นง่ายจ้ะพี่ ก็ไปน้ำหัวมันดอก บักอันนี้แหละมันลอยใจสนยองก่อย ตีเอาขนล่องคือแม่นข่อยขน ตี เอา ตี เอาจันมาเอาโรดจัน ว้า เงินเฮ็ดก็ว่าได้ซ้อมคักจังหยังนี่ตัว ค่ะเอาช่วงนี้เบิ่งการแสดงปิดท้ายในสำหรับช่วงอุ่นเครื่องนะจ๊ะเนาะการแสดงพื้นบ้านของลูกหลานวิทยานาฏศิลป์กาฬสินธ์เซิงกระโปและกะสาวกาฬสินธ์ลำเพลินจ้า